คือเราออกรบนะลูกนะลูกต้องเข้าใจด้วยนะ การปลุกใจลูกหลานทุกคนให้กล้าให้อาจหาญ ต้องเป็นชาตินักรบ เพื่อสดุดีทหารกล้าทุกนายที่สละชีพเพื่อปกป้องประเทศชาติไทย พระเราก็มีหัวใจแห่งความรักชาติศาสนาสถาบัน ไม่ใช่พระโกโลโกโสนี่ไม่ใช่พระกระจอกงอกง่อยนี่ ไม่ใช่พระเลอะเทอะที่ลูกเห็นเต็มโลกเต็มสงสารนี่ เมื่อเราพูดอะไรขึ้นนี่มันก็ผิดหมดนะตอนแรกกัน เป็นเหมือนที่หลวงปู่พูดไหมล่ะ แล้วพวกเธอทำอะไรให้กับประเทศชาติบ้านเมืองบ้างล่ะทำอะไรกับศาสนาบ้างล่ะทำอะไรกับสถาบันบ้างล่ะ นั่น เมื่อประเทศชาติบ้านเมืองเป็นอย่างนี้เราก็สมควรเข้าไปช่วยเหลือที่ แม้แต่ศาสนานี่พวกพระเราก็ยัง ไม่เทิดทูนบูชาไม่เคารพยำเกรง มีพระสักกี่รูปล่ะที่เคารพยำเกรงที่เคารพพระพุทธเจ้า หลวงปู่ก็อยากจะเห็น มีสักกี่รูป นอกนั้นก็แค่นั้นแหละเรื่องที่เห็นนั่น ของผมกล่าวขอมาคุณจารย์ที่เรื่องที่ประเสริฐด้วยนะยกพระองค์จักรราชไว้เหนือเกล้าเหนือกระหม่อม นี่ผมพูดเฉพาะนี่ พวกเปรตพวกผีไอ้พวกผ้าเหลืองห่มสัตว์เดรัจฉานนี่ หรือมันเลวกว่าสัตว์เดรัจฉาน ดูหมาจ้าจ๋ามันยังสละชีพเพื่อปกป้องประเทศชาติไทย ดูที่แม้มันเป็นสัตว์เดรัจฉานเป็นหมาน่ะ ผีดาวนะลูกนะ ทหารทุกนายนี่เนี่ยอดตาหลับขับตานอนอยู่กับหลุมบังเกอร์ อยู่กับปืนตลอด ผีดาวนะลูกนะ เวลาไหนเวลาหลับ นั่น นี่กองทัพก็ ช่วยกันตรงด้านนี้ตอนนี้เหนื่อยมาพักตรงนี้ตอนนี้ก็ขนกันไปหมุนกันไป ตาจ้องกันอยู่กันนี่คือสงคราม ขนกำลังใจเท่านั้นที่จะให้ทหารกล้า มีความมานะบากบั่นสู้ ปลุกใจของนักรบให้รักชาติศาสนาสถาบัน นี่นะพระเราก็ไม่เห็นเราก็เห็นนี่เราก็เห็นนี่ แม้แต่อาบัติเล็กน้อย ยังกล้าทำ ไม่ได้พูดถึงอาบัติที่ใหญ่ๆหรอกลูกเนี่ย เงินทองก็ยังกล้าจับจ่ายใช้สอยเหมือนฆราวาสญาติโยม พี่ดาวนะลูกนะ กิเลสที่เสียหาเงินหาทองออกเหรียญ รุ่นนั้นรุ่นนี้เพื่อเป็นพุทธพาณิชย์ เอาไปทหารกล้าดิ แต่คิดว่าจริงนั้นเลิศประเสริฐสามารถที่จะปกป้องประเทศชาติไทยได้เอาไปที่ มอบให้ทหารกล้าทุกนายที่ ทหารมีเท่าไหร่ในประเทศนี่มอบให้หมดนั่นน่ะทั้งภาคใต้ภาคกลางภาคไหนก็เอาให้หมดนั่นน่ะ จะไปค้าขายทำไม สิ่งของที่เลิศจริงที่ประเสริฐนั่น นี่พระเราก็ไม่ยอมที่ แม้แต่ศาสนา ตัวเองโกนหัวนุ่งห่มผ้าเหลืองก็ยังไม่เคารพ ยำเกรงไม่เทิดทูน ไม่ต้องไปพูดถึงเรื่องชาติหรอกลูกไม่ต้องไปพูดเรื่องสถาบันหรอกลูก แค่นี้ก็ยังทำไม่ได้ ยังรับเงินรับทองจับจ่ายใช้สอยเงินทองมคารวะญาติโยม ดูเอานะลูกนะ เดี๋ยวผู้ขึ้นนี่ก็ผิดหมดเราผู้ขึ้นก็ผิดหมด เขาดีคนเดียว นี่แหละไอ้พวกทำลายชาติทำลายศาสนาทำลายสถาบันก็พระกลุ่มนี้แหละ มีอะไรที่ประเทศชาติเดือดร้อนมีอะไรที่ไปช่วยประเทศชาติบ้านเมืองบ้างล่ะ จะขนมาเพื่อสร้างให้ตัวเองได้อยู่ดีกินดี โบสถ์ใหญ่เจดีย์ใหญ่ศาลาใหญ่ รถหรูฟู่ฟ้าหรูหราแห่งคนมาศรัทธามากราบมาไหว้ นั่นหรือคือธรรมคือวินัย แล้วทำวินัยเอาไว้ไหนล่ะ เล็กๆน้อยๆก็ไม่กล้ารักษา ทำไมยังไม่กล้ารักษาเพราะไม่เคารพอ่ะ ยังจับจ่ายใช้สอยเงินทองเหมือนฆราวาสญาติโยม ดูเอานะลูกนะ การรับพระองค์ก็ไม่ได้ห้ามแต่รับ แบบฉบับแห่งพระรับแบบนี้รับแบบนี้ใช้จ่ายแบบนี้ เหมือนกับทหารมีนอมินีในการใช้จ่ายเงินทอง เราต้องเข้าใจแบบนี้นะ เหมือนพระราชาต้องมีผู้ที่ใช้จ่ายเงิน ทองให้กับพระองค์นั่น พระก็เช็คเช่นเดียวกัน มีผู้รับให้มีผู้ใช้จ่ายให้ ด้วยเหตุด้วยผลนั้นๆสมควรรับสมควรใช้จ่าย ไม่ใช่ว่าเป็นบ้าเป็นบอกันเหมือนที่เห็นทุกวันนี้ เกกันไปเลย อะไรที่รู้แล้วผู้ฟ้าเหมือนทั้งโลกเขาก็ขนกันมาขนกันมาพอเราพวกคือก็ผิดหมด ไล่เราไปเรียนใหม่โน่น ไล่เราเข้าป่าโน่น ใครบ้ากันแน่ หลวงก็จะถามหมู่คณะครูบาอาจารย์ทุกรูปนี่แหละ ไม่ต้องไปพูดถึงเรื่อง รักประเทศชาติบ้านเมืองหรอกลูกนะแม้แต่ศาสนาเขายังไม่สนใจอยู่พระกลุ่มนี้เนี่ย แต่งตัวเลียนแบบฆราวาส ดูที่จับจ่ายใช้สอยเงินทองเหมือนฆราวาสญาติโยม ทำเครื่องรางของขลังออกขายออกจำหน่าย เหมือนกับเป็นพุทธพาณิชย์เล่นหุ้นเล่นแชร์สารพัดที่จะทำพี่นาเอานะลูกนะ มันก็อยากเห็น ความปรองดองสามัคคีเกิดขึ้นในศาสนา ไม่อยากเห็นแตกแยกสามัคคีกันไม่อยากเห็นทำตัวเลอะเทอะเทอะทำตัวเป็นพวกไอ้กุยทำลายหลักธรรมหลักวินัย อยากเห็นนี่ ระเบียบแบบแผนแห่งความเคารพ ในชาติศาสนาสถาบันเสมอกันเสมอกัน อย่างที่ลูกเห็นนั่นมันก็มีแค่นี้ ในเวลาที่ประเทศชาติบ้านเมืองเดือดร้อน มีสักกี่รูปที่เขาไปช่วย ที่เป็นพละกำลังใจสดุดีทหารกล้า ที่เราไปนี้ส่วนหนึ่งเราคิดว่าเราจะไปศูนย์อพยพแต่เราเห็นเหตุว่าเดี๋ยวนี้ปรับสภาพแล้ว บาสกอุบาสิกาหรือ กลุ่มที่อพยพก็เข้าสู่บ้านบ้างเป็นบางจุด แต่ทางด้านนี้ก็เป็นสถานที่ปลอดภัยแต่ทหารที่ หลบตาม ป่าหลบตาม จุดต่างๆสมควรที่จะหลบได้ตามวัดป่าอารามบ้าง นี่เราไปนี่เราก็ไปตามวัด วัดวาลันก็มีครูบาอาจารย์ที่สู้ด้วยกันอยู่ด้วย ถ้าครูบาอาจารย์รูปไหนไม่ไหวก็ออกมา เห็นไหมล่ะ เราต้องสู้ด้วยกัน พระก็เป็นคนที่รักชาตินะลูกนะ ถึงจะอยู่ในเพศที่บอกว่าโกนนุ่งผ้าเหลืองเป็นสมณเพศที่ไม่ยุ่งเกี่ยวกับทางโลก แต่ก็ต้องอาศัยโลกอยู่ไม่ใช่เหรอ เมื่อไม่มีประเทศชาติ จะมีศาสนาเหรอ จะมีสถาบันเหรอ ชาติศาสนาสถาบันต้องคู่กัน พลังแห่งความรักชาติจะต้องมากที่สุด จึงจะสามารถทำให้ประเทศชาติไทยนี้เจริญรุ่งเรืองและมั่นคงต่อไปได้